Baby Bedtime story นิทานเรื่อง เสน่ห์นางลวง
กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในกลางป่าเขาที่ลึกลับและซับซ้อนแห่งหนึ่ง มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับนางลวง หญิงสาวผู้มีความงามเย้ายวนเกินห้ามใจ แต่เบื้องหลังความงามนั้นกลับซ่อนอันตรายไว้ลึกสุดหยั่ง นางลวงเป็นปีศาจที่ล่อลวงชายหนุ่มผู้หลงใหลในความงามของเธอ ก่อนจะพรากชีวิตของพวกเขาไปอย่างไร้ร่องรอย ทุกคืนเดือนดับ เสียงเพลงหวานปานน้ำผึ้งเจือยาพิษจะดังขึ้นในป่า และมักจะมีชายหนุ่มหายตัวไปในเช้าวันถัดมา ในหมู่บ้านหนองบัวใหญ่ที่ตั้งอยู่ในเชิงเขา ชาวบ้านต่างหวาดกลัวตำนานนี้ และไม่มีใครกล้าขึ้นไปพิสูจน์บนเขานั้นจริงๆ ในวันหนึ่ง ในยามค่ำคืนอันมืดมิด เสียงเพลงลึกลับดังแว่วมาจากในป่า เสียงนั้นอ่อนหวานและเศร้าสร้อย ดึงดูดให้คำปันชายหนุ่มในหมู่บ้านเดินตามเสียงนั้นไปอย่างไม่รู้ตัว ใครกันที่ร้องเพลงในป่าลึกเช่นนี้ เขาพึมพำในขณะที่ก้าวเข้าไปในความมืด เสียงนั้นพาเขาเข้าไปจนถึงลำธารเล็กๆกลางป่า ที่นั่นเขาได้พบกับหญิงสาวผมยาวสยาย ใบหน้างดงามประหนึ่งนางฟ้า เจ้าคือใครกัน คำปันถามด้วยเสียงที่สั่นเครือ ดวงตาของเขาจับจ้องที่หญิงสาวตรงหน้าอย่างลุ่มหลง หญิงสาวไม่ตอบ แต่เธอส่งยิ้มบางๆให้กับเขา รอยยิ้มนั้นช่างอ่อนหวานและน่าหลงใหลยิ่งนัก ราวกับเชิญชวนให้เขาเข้าไปใกล้ ข้าไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อน เจ้าหลงมาที่นี่อย่างนั้นหรือ คำปันถามขึ้นอีกครั้ง เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย ราวกับไม่แน่ใจว่าเธอคือมนุษย์หรือว่าสิ่งลี้ลับกันแน่ หญิงสาวยังคงเงียบ แต่เธอกวักมือเรียกเขาให้เข้าไปหา คำปันรู้สึกเหมือนต้องมนต์สะกด เขาก้าวเข้าไปใกล้เธอทุกขณะ หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากอก ยิ่งใกล้เข้าไปเท่าไหร่ กลิ่นหอมละมุนจากตัวเธอก็ยิ่งทำให้เขาเคลิบเคลิ้มมากขึ้นเท่านั้น แต่ก่อนที่เขาจะได้สัมผัสตัวเธอ ทุกอย่างกลับกลายเป็นความมืดมิด ในรุ่งเช้า คำปันหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มีเพียงรอยเท้าของเขาที่เหมือนดูว่ากำลังจะก้าวเดินเข้าไปในป่าลึก ขุนภักดี นายทหารหนุ่มผู้มากความสามารถ ได้รับมอบหมายให้มาประจำการที่หนองบัวใหญ่ เพื่อดูแลความปลอดภัยของหมู่บ้าน เขาได้ยินเรื่องราวของนางรวงจากชาวบ้านหลายคน บางก็ว่าเธอคือปีศาจ บางก็ว่าเธอคือดวงวิญญาณสาวที่ถูกสาป แม้จะไม่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่การหายตัวไปของชายหนุ่มหลายคนทำให้เขาตัดสินใจสืบหาความจริง ในวันหนึ่ง ขุนภักดีกำลังเดินสำรวจรอบหมู่บ้าน เขาได้พบกับจันเพ็ญหญิงสาวผิวขาวดุจจันทร์ดวงตากลมโต แฝงแววอ่อนโยนและเศร้าเล็กน้อย เธอกำลังยืนเก็บสมุนไพรริมลำธาร แม่หญิง ข้าไม่ได้เห็นเจ้ามาก่อน เจ้าคือคนในหมู่บ้านนี้อย่างนั้นหรือ ขุนภักดีเอ่ยถาม จันเพ็ญหันหน้ามาพร้อมกับรอยยิ้ม เจ้าค่ะ ข้าเป็นลูกสาวของหมอยาในหมู่บ้าน ท่านคือทหารใหม่ที่มาประจำการในหมู่บ้านนี้ใช่หรือไม่เจ้าคะ ใช่แล้ว ข้าชื่อว่าขุนภักดี ยินดีที่ได้รู้จักแม่หญิงนะ เขาเอ่ยตอบ ดวงตาไม่อาจละจากรอยยิ้มของเธอได้ จันเพ็ญหัวเราะเบาๆ เรียกข้าว่าจันเพ็ญเถิด ข้าหวังว่าท่านจะช่วยดูแลหมู่บ้านนี้ให้กลับมาสงบสุขอีกครั้งนะเจ้าคะ จากวันนั้นเป็นต้นมา ทั้งสองได้พูดคุยกันบ่อยครั้ง ในระหว่างที่ขุนภักดีสืบหาความจริง เกี่ยวกับการหายตัวไปของชายหนุ่มในหมู่บ้าน และจันเพ็ญก็คอยช่วยเหลือเขาด้วยการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับป่าและตำนานต่างๆ ทั้งสองคนเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น ขุนภักดีรู้สึกว่าจันเพ็ญคือแสงสว่างในชีวิตที่เคยมืดมิดของเขา ท่านขุนภักดี ท่านดูเหนื่อยนัก พักเสียหน่อยเถิดเจ้าค่ะ ข้าจะชงชาให้ จันเพ็ญกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ขณะที่มือบางของเธอหยิบสมุนไพรมาบดในครก ขอบใจเจ้ามากนะจันเพ็ญ เรื่องนี้สำคัญนัก ข้าต้องหาคำตอบให้ได้ว่าชายหนุ่มเหล่านั้นหายไปไหนกัน ขุนภักดีตอบด้วยดวงตาที่มุ่งมั่น จันเพ็ญมองเขาด้วยสายตาที่อ่อนโยน แต่แฝงด้วยความเศร้าลึกๆในใจ บางครั้ง บางสิ่งอาจไม่ควรค้นหาคำตอบ ท่านอาจจะเจอสิ่งที่ไม่อยากพบก็เป็นได้นะเจ้าคะ คำพูดของเธอทำให้ขุนภักดีนิ่งไปครู่หนึ่ง แต่เขาก็ยังคงยืนยัน ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งใดก็ตาม ข้าก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับมัน เพื่อปกป้องหมู่บ้านนี้ วันเวลาผ่านไป ด้วยความใกล้ชิดทำให้ขุนภักดีเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาดเกี่ยวกับตัวของจันเพ็ญ เธอมักจะหายตัวไปในคืนเดือนดับ โดยไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน และเมื่อขุนภักดีพบรอยเท้าผู้หญิงที่นำไปสู่ป่าลึก มันคล้ายกับรองเท้าที่จันเพ็ญสวมใส่อยู่ ในคืนหนึ่ง หลังจากงานเทศกาลในหมู่บ้าน ขุนภักดีเห็นจันเพ็ญกำลังเดินออกจากบ้านไปทางป่าใหญ่ เขารู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล เขาจึงตัดสินใจสะกดรอยตามเธอเข้าไป จันเพ็ญเจ้าจะไปไหนกันนะ ในยามดึกเช่นนี้ เขาพึมพำกับตัวเอง ขณะเดินอย่างเงียบเชียบในความมืด จันเพ็ญเดินลึกเข้าไปในป่าท่ามกลางเสียงเพลงลึกลับที่ดังแว่วเข้ามา ขุนภักดีเห็นเธออยู่ที่ลำธารและเปลี่ยนร่างเป็นหญิงสาวผมยาวสยาย ร้องเพลงที่ทำให้ชายหนุ่มหลงไหล เขาจึงรู้ในทันทีว่าจันเพ็ญคือนางลวงที่ถูกสาป เธอล่อลวงชายหนุ่มและสังเวยชีวิตของพวกเขาในทุกคืนเดือนดับ เพื่อรักษาชีวิตของตัวเอง จันเพ็ญเป็นเจ้าจริงๆอย่างนั้นหรือ ขุนภักดีเอ่ยเสียงเบาหวิว แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด จันเพ็ญหันมาหาเขา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา ข้าขอโทษ ขุนภักดี ข้าก็ไม่อยากทำเช่นนี้ แต่คำสาปนี้บังคับให้ข้าต้องทำ ข้าคือปีศาจที่ไม่อาจหลีกหนีโชคชะตานี้ได้ จันเพ็ญเล่าให้ขุนภักดีฟังว่าในอดีต เธอเคยเป็นหญิงสาวผู้บริสุทธิ์และสดใส เธอเป็นที่รักของผู้คนในหมู่บ้าน และมีมิตรภาพที่แน่นแฟ้นกับดวงมณี เพื่อนสนิทที่เติบโตมาด้วยกัน แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป ความอิจฉาเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของดวงมณี เพราะว่าชายหนุ่มที่เธอรักกลับมามอบหัวใจให้กับจันเพ็ญแทน ในคืนหนึ่ง ดวงมณีลอบเข้ามาหาจันเพ็ญที่กระท่อมกลางป่า เธอทำทีเป็นพูดคุยปกติ แต่จันเพ็ญไม่ทันสังเกตว่าดวงมณีได้แอบพกยันคำสาปที่ได้มาจากหมอผีผู้ชั่วร้าย จันเพ็ญข้าขอถามเจ้า หากวันหนึ่งเจ้าจะต้องเลือกระหว่างความสุขของตัวเจ้าเองกับความทุกข์ของผู้อื่น เจ้าจะเลือกสิ่งใด ดวงมณีถามพลางมองด้วยสายตาที่ซ่อนความเจ็บปวด ข้าไม่อยากให้ใครต้องทุกข์ใจเลย หากข้าทำอะไรผิดไป เจ้าบอกข้ามาเถิด ข้าจะชดใช้ให้ จันเพ็ญตอบอย่างจริงใจ แต่คำตอบนั้นยิ่งทำให้ดวงมณีโกรธแค้น เธอโจมตีจันเพ็ญด้วยยันคำสาปทันที คำสาปนั้นทำให้จันเพ็ญกลายเป็นปีศาจนางลวงที่ต้องใช้ชีวิตอย่างอมตะ แต่แลกกับการพรากชีวิตชายหนุ่มผู้หลงใหลในเสียงเพลงของเธอในทุกคืนเดือนดับ หากเธอไม่ทำตามนั้น คำสาปจะทำลายตัวเธออย่างช้าๆ ข้าต้องทำสิ่งนี้ เพราะเจ้าพรากทุกอย่างจากข้าไป จันเพ็ญ ให้เจ้ารู้สึกถึงความเจ็บปวดเหมือนที่ข้าเคยรู้สึก ดวงมณีตะโกนด้วยความเกลียดชัง ก่อนจะหายตัวไปในความมืด ทิ้งให้จันเพ็ญอยู่กับชะตากรรมที่โหดร้าย หลังจากคำสาป จันเพ็ญถูกบีบบังคับให้ใช้ชีวิตเต็มไปด้วยความทรมาน เธอต้องปกปิดความจริงจากทุกคน และต่อสู้กับความรู้สึกผิดในใจ แม้เธอพยายามจะต่อต้านคำสาปในช่วงแรก แต่พลังของมันทำให้เธอเจ็บปวดจนแทบทนไม่ได้ เธอจึงต้องจำใจทำตามคำสาปนั้น เพียงเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดต่อไป ในทุกครั้งที่พรากชีวิตของชายหนุ่ม เธอจะร้องไห้จนแทบขาดใจ ข้าขอโทษ ข้าไม่อยากทำเช่นนี้เลย คำพูดนี้เอ่ยซ้ำๆในความเงียบ ทำให้ป่าแห่งนี้ดูเศร้าและวังเวงมากยิ่งขึ้น หลังเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับขุนภักดีฟัง เธอเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ข้ามันเป็นปีศาจที่แสนชั่วร้าย เจ้าไม่ใช่ปีศาจหรอกจันเพ็ญ เจ้าคือจันเพ็ญหญิงสาวผู้แสนดีที่ข้ารู้จัก ข้าจะช่วยเจ้าเอง ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยสิ่งใดก็ตาม ข้าจะช่วยเจ้าให้ได้ ขุนภักดียืนยัน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความรักที่บริสุทธิ์ ขุนภักดีได้ไปพบกับยายเทียน หญิงชราผู้รู้เรื่องราวของคำสาปนางลวง เธอบอกขุนภักดีถึงวิธีการแก้คำสาป นั่นก็คือจะต้องตามหาน้ำตาแห่งดวงจันทร์ ซึ่งเป็นหยดน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ในถ้ำลึกกลางป่า น้ำตาดวงจันทร์จะสามารถล้างคำสาปได้ แต่ผู้ที่ต้องการจะต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบอันโหดร้าย น้ำตาดวงจันทร์เป็นสิ่งที่หาได้ยากนัก และก็จะต้องแลกมาด้วยความกล้าหาญที่แท้จริง เจ้ายังจะไปอยู่หรือไม่ล่ะพ่อหนุ่ม ยายเทียนถามด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ข้าต้องไป ไม่ว่ามันจะยากเย็นเพียงใด ข้าก็จะต้องไป ข้าไม่อาจปล่อยให้จันเพ็ญหญิงที่ข้ารัก ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างนี้ต่อไปได้อีก ขุนภักดีตอบโดยไม่ลังเล การเดินทางเริ่มต้นขึ้น ขุนภักดีจะต้องเดินทางผ่านป่าทึบ และเผชิญหน้ากับบททดสอบที่ท้าทายด้วยความกล้าหาญของเขา สิ่งแรกที่เขาต้องเผชิญก็คือ ภาพหลอนของจันเพ็ญ เธอร้องไห้และขอให้เขากลับไป ข้าคือปีศาจ ท่านช่วยข้าไม่ได้หรอก จงกลับไปเสียเถิด ไม่ จันเพ็ญ นี่ไม่ใช่เจ้า ข้ารู้นะว่าเจ้ารอคอยการช่วยเหลือของข้าอยู่ ขุนภักดีตะโกน เขาสลัดภาพหลอนนั้นออกด้วยพลังใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก จากนั้นเขาต้องเผชิญกับดวงมณี ผู้ที่กลายเป็นปีศาจเฝ้าถ้ำ น้ำตาดวงจันทร์อยู่ในถ้ำ ซึ่งดวงมณีปกป้องอยู่ ดวงมณีหัวเราะเยาะ <laughs> เจ้าคิดเหรอว่าความรักอันโง่เขลาของเจ้าจะช่วยจันเพ็ญได้ ไม่มีใครสามารถชนะข้าได้หรอก เจ้าไม่มีทางช่วยจันเพ็ญได้หรอก ขุนภักดีต่อสู้กับดวงมณีอย่างไม่ลดละ แม้จะบาดเจ็บสาหัส แต่สุดท้ายเขาก็ใช้ความกล้าหาญและความศรัทธาในรักแท้ สามารถเอาชนะดวงมณีได้ในที่สุด เมื่อเขาก้าวเข้าสู่ถ้ำ เขาก็พบน้ำตาแห่งดวงจันทร์ที่เปล่งประกายราวกับดวงดาว เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง จันเพ็ญ ข้าทำสำเร็จแล้ว จงรอข้าหน่อยเถิด ข้ากำลังจะกลับไปช่วยเจ้า เมื่อขุนภักดีกลับมาหาจันเพ็ญ เขาใช้น้ำตาดวงจันทร์หยดลงบนหน้าผากของเธอ ทันใดนั้นเอง ร่างของจันเพ็ญก็เปล่งแสงสว่างไสว คำสาปที่เคยพันธนาการเธอหายไป ตอนนี้เธอกลายเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาอีกครั้ง ขุนภักดี เจ้าช่วยข้าได้จริงๆ ข้าเป็นอิสระแล้ว จันเพ็ญเอ่ยทั้งน้ำตา ขุนภักดีจับมือของเธอไว้แน่น ข้าเคยสัญญาว่าข้าจะช่วยเจ้า และข้าก็สามารถทำมันได้แล้ว เพราะว่าข้ารักเจ้านะ เจ้ารู้ไหม จันเพ็ญ ทั้งสองโอบกอดกันท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่อง ป่าที่เคยลึกลับ และเต็มไปด้วยความหวาดกลัว สงบสุขลงอีกครั้ง จันเพ็ญและขุนภักดี ตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน ทั้งสองใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในหมู่บ้านหนองบัวใหญ่ จันเพ็ญยังคงช่วยเหลือผู้คนในฐานะหมอยา ส่วนขุนภักดีคอยดูแลความสงบสุขของหมู่บ้าน ชาวบ้านเลิกพูดถึงตำนานนางลวง และมองจันเพ็ญด้วยความเคารพและรักใคร่ เสียงเพลงลึกลับในป่าลึกหายไปพร้อมกับคำสาปที่ถูกทำลาย แต่ความรักของขุนภักดีและจันเพ็ญจะยังคงเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานถึงความเสียสละและความรักอันแท้จริงที่ยิ่งใหญ่ตลอดไป
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ